รู้อ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก ดีกว่าจักทำเก่งอวดเบ่งเขา คุณความดีแม้เห็นเป็นแค่เงา แต่ติดตามตัวเราไปจนตาย คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ลักษณะนิสัยโดยเฉพาะ 5 อย่างของคนที่อ่อนไหวได้ง่าย ท่านผู้ฟังครับ คำว่าเซนซิทีฟแปลความได้ว่าอ่อนไหว มักจะใช้พูดถึงลักษณะนิสัย ของคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวได้ง่าย ก็ลองมาสำรวจกันครับว่าเราเป็นคนที่เข้าข่ายเป็นคนอ่อนไหวได้ง่ายบ้างหรือเปล่า ซึ่งก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าลักษณะนิสัยดังกล่าวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ควรจะปรับปรุงแก้ไขอยู่นะครับ ก็เพราะหากว่าท่านใดที่มีลักษณะอุปนิสัยเช่นนี้ เมื่อถึงเวลาที่ต้องเจอกับความยากลำบาก มันก็อาจจะผ่านไปได้ยากสักหน่อย ก็ลองมาสำรวจกันดูจากทั้ง 5 ข้อดังต่อไปนี้ครับ ลักษณะนิสัยเฉพาะของคนที่มีความอ่อนไหวง่ายมากๆในข้อที่ 1 ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างมีมารยาท ขี้เกรงอกเกรงใจ ไม่ชอบทำให้ใครเสียความรู้สึก และนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราก็อาจจะเป็นคนที่คิดมาก ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากจนเกินควรครับ ก็จึงทำให้เรากลายเป็นคนที่มีมารยาทแบบที่พยายามไม่ทำให้ใครเสียความรู้สึก ก็จึงเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่นอยู่เสมอ และก็เป็นคนที่ขี้เกรงใจคนอื่นมากจนเกินไปด้วย และผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะบอกว่าการที่เราเป็นคนที่มีมารยาทดีนี้ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่ทว่าในอีกแง่มุมหนึ่ง การที่เราเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายหรือเซนซิทีฟ ข้อดีมันก็มีอยู่บ้างครับ ในส่วนที่เป็นคนคิดถึงความรู้สึกของคนอื่น เป็นคนที่นึกถึงใจเขาใจเรา ก็ถือได้ว่าเป็นพื้นฐานทางจิตใจที่ดีอย่างยิ่งครับ แต่ทว่าในส่วนที่จะต้องปรับบ้างก็คือ การที่คิดเล็กคิดน้อย และการไม่เข้าสังคม ใครที่มีลักษณะนิสัยดังกล่าวมานี้ ก็จึงควรที่จะค่อยๆปรับ balance ให้กับตนเองครับ ปล่อยวางบ้างก็ไม่ควรจะเก็บเอาทุกเรื่องมาคิด และก็ควรที่จะรู้จักการเข้าสังคมไว้บ้าง ก็ลองเริ่มจากการพูดคุยกับเพื่อนสักคนหนึ่งที่เราก็รู้สึกไว้ใจ หรือก็อาจจะเป็นใครก็ได้ที่เรารู้สึกสบายใจเมื่อได้คุยด้วย และก็อยากที่จะขออนุญาตเรียนให้ได้ทราบไว้นะครับ ว่าบางครั้งการที่เราได้เก็บตัวมากจนเกินไปนั้น มันก็อาจจะนำพาไปสู่ความเหงา และกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ครับ ข้อที่2ก็คือคนที่ไม่ชอบทำงานกลุ่ม ก็เพราะอุปนิสัยโดยเฉพาะนั้นก็ชอบเป็นคนที่ตัดสินใจคนเดียว ก็เพราะมีความรู้สึกที่ว่าการที่ได้ทำงานเป็นทีม หรือการไปไหนกับคนเยอะๆมันก็ดูจะวุ่นวายและจัดการยากสักหน่อย และส่วนมากแล้วท่านที่มีอุปนิสัยในประเภทนี้ เมื่อได้ทำงานเป็นกลุ่มแล้ว ก็มักจะทำออกมาได้ดีกว่าคนอื่นๆอีกด้วยครับ ในข้อที่3ก็คือบุคคลที่คิดตัดสินใจโดยใช้เวลานาน นั่นก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่มีความเซนซิทีฟสูงนั้น เขาก็จะมีความรอบคอบ ใส่ใจในรายละเอียด ก็จึงมักจะใช้เวลานานกว่าคนทั่วๆไปในการคิดหรือการตัดสินใจอะไรครับ ข้อที่ 4 ก็คือคนที่ชอบเก็บตัว ก็คือคนที่ชอบทำอะไรด้วยตัวคนเดียวมากกว่าเป็นกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือการไปไหนมาไหน ส่วนหนึ่งก็เพราะไม่ชอบเสียงดังๆ ก็เพราะมีความรู้สึกว่ารบกวน ท่านที่มีอุปนิสัยในประเภทนี้ก็จึงมีปฏิกิริยาที่ไวต่อความรู้สึก และหากว่าได้ขัดแย้งกับใครขึ้นมาแล้ว และมีการวิพากษ์วิจารณ์เราในด้านลบ ก็จะทำให้มีความรู้สึกว่าจัดการกับปัญหาอะไรไม่ได้ครับ ในข้อที่ 5 ก็คือคนที่ไวต่อความรู้สึกร้องไห้ง่าย ก็อย่างเช่นว่าหากว่าได้ดูหนังดูละครที่มันเศร้าๆสักหน่อย หรือก็อาจจะฟังเรื่องเล่าที่มีซีนดราม่า ก็จะทำให้ต่อมน้ำตาไหลออกมาอย่างพรั่งพรู หรือเมื่อเจอใครพูดอะไรที่กระทบความรู้สึก เราก็จะรู้สึกนอย และก็แสดงออกมาด้วยการร้องไห้ ไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ของตนเองไว้ได้ครับ และในโอกาสนี้นั้น ผมก็ขอนำเสนออีกสักหนึ่งหัวข้อ กับคนที่ได้เคยให้ความช่วยเหลือ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แต่เมื่อพอเขาได้ดีแล้วก็ถีบหัวส่ง คนแบบนี้ในชีวิตของเขาจะหาความเจริญไม่ได้ ท่านผู้ฟังครับ ก็มีไม่น้อยเลยทีเดียว กับคนที่ได้เคยกัดก้อนเกลือ ร่วมทุกข์ร่วมยากมาด้วยกันในยามที่ลำบาก แต่เมื่อพอเขาได้มั่งมี มีหน้ามีตา มีทรัพย์เข้าหน่อย ก็จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้า ก็เพราะพื้นเพของคนเหล่านี้นั้น ก็มักอยากที่จะมีชีวิตที่ดีกว่า เมื่อพอมีโอกาสที่ได้เจอกับใครที่สามารถให้ได้มากกว่า ก็จะไปอยู่กับคนคนนั้น ก็เพราะว่าเขารักแต่ตนเอง ไม่แคร์ไม่เคยสนใจกับคนที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน เป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติของความกตัญญูรู้คุณคน ขาดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ได้หมดสิ้นแล้วซึ่งน้ำใจที่จะหยิบยื่นให้ผู้ที่เป็นคู่ของตน และก็พร้อมที่จะถีบหัวส่งทุกคนที่ได้หมดประโยชน์กับตนแล้ว แต่ทว่าเมื่อในวันหนึ่งที่ผลของเวรของกรรมได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว เขาก็จะต้องกลายเป็นคนที่ไร้ญาติขาดมิตร ต้องทนทุกข์ทรมานใจร้อนดั่งไฟเผา ระบายให้กับใครฟังก็ไม่ได้ ก็เพราะว่าเขาได้ไปทำลายคนที่รักและก็หวังดีกับตัวเขา ด้วยน้ำมือของตัวเขาเอง ก็จึงทำให้จะหาคนที่จริงใจสักคนได้ลำบากยากยิ่ง และไม่ว่าเขาจะไปไหนมาไหน ก็จะมีแต่ผู้คนติฉินนินทา ไม่มีใครให้เกียรติอย่างแท้จริง ชีวิตนี้ก็จะเจอแต่อุปสรรคปัญหาสารพัด ซึ่งก็เกิดจากผลกรรมที่ตัวของเขาได้เป็นผู้สร้างขึ้นเอง ก็เพราะได้สร้างกรรมกับคนอื่นให้ได้ทุกข์ยากลำบากมากแค่ไหน ตัวของเขาเองก็จะเป็นผู้ที่ได้รับผลกรรมนั้นเช่นกัน ได้ทำให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อนใจมากแค่ไหน ก็จะต้องได้รับผลของการกระทำนั้นด้วยตัวเอง จะไม่มีใครมารับกรรมแทนได้ ไม่มีใครที่จะแบ่งบุญชดใช้ในสิ่งที่ทำไว้ได้ เมื่อมาคิดได้ในภายหลัง ในตอนที่ผลกรรมกำลังให้ผลอยู่นั้น มาเริ่มคิดได้และได้หันหน้าเข้าวัดทำบุญ เพื่อที่คิดว่าจะชดใช้ในตอนที่มันสาย แต่ทว่าบาปที่ตนได้ทำไว้หนักแล้ว มันก็ยังคงอยู่และให้ผลคนละส่วนกันอยู่ดีครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนที่เราจะจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจนำมาเสนอให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิด พิจารณาอีกเช่นเคยครับ ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ชีวิตจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น เพราะเรามีความคิดแบบนี้ ท่านผู้ฟังครับ ก็ขอให้ลองมีความคิดแบบนี้ดูสักครั้ง และถ้าสามารถคิดตามได้ ในข้อที่ผมจะได้แนะนำดังต่อไปนี้ ชีวิตของท่านนั้นก็จะมีความสบายอกสบายใจ มีความปลอดโปร่งโล่งสบายขึ้นอีกเยอะครับ ในข้อแรกนั้นก็ขอให้ตัวของเรานี้ พยายามที่จะคิดให้ได้ว่าไม่มีอะไรที่มีความยั่งยืน ก็ขอให้เราลองคิดทบทวนกันให้ดีๆนะครับ พิจารณาดูว่าในตอนนี้นั้น เรากำลังยึดติดอยู่กับสิ่งที่เป็นของนอกกายอยู่หรือเปล่า และสิ่งที่เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งของชีวิตนี้ นั่นก็คือในเมื่อใดก็ตามที่เราได้ไปยึดติดกับอะไรมากๆ ความเจ็บความผิดหวังก็มักจะมาหาเราได้ง่ายขึ้นครับ ก็เป็นเรื่องที่ธรรมดา เพราะถ้าหากเราได้ไปยึดติดกับอะไรแล้ว เราก็มักจะมีความกลัวว่าของสิ่งนั้นจะหายจากเราไป สิ่งนั้นจะพัง กลัวว่าใครจะมาขโมย ก็เอาเป็นว่าก็ขอให้เลิกยึดติด และก็ให้คิดเสียว่าไม่มีอะไรที่มีความแน่นอนเลย แม้แต่ลมหายใจของเรานี้ก็เช่นกัน ทุกๆสิ่งบนโลกใบนี้นั้น ก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพการและเวลาของมัน ทั้งในเรื่องที่เป็นความสุขและความทุกข์ มันก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เช่นเดียวกันครับ ก็เพราะว่าทุกอย่างนั้นมันผ่านมาแล้ว มันก็มีวันผ่านไป ถ้าเราเข้าใจในเรื่องนี้ได้ เราก็จะมีสติมากขึ้น เมื่อได้เกิดเหตุการณ์ใดขึ้นแล้วกับชีวิต เราก็จะไม่ทุกข์ ก็เพราะว่าเราสามารถปล่อยวางมันได้ ด้วยการที่เรานี้ได้เห็นและเข้าใจถึงสัจธรรมความเป็นจริงของโลก ว่าจริงๆแล้วนั้น มันก็ไม่มีอะไรเลยที่จะยั่งยืนถาวรไปได้ตลอดกาล ในข้อต่อมาก็คือการที่เรามีความคิดที่จะเว้นพื้นที่เอาไว้ให้กับความผิดพลาดบ้าง ที่ให้คิดเช่นนั้นก็เพราะว่าคนเรานี้โดยมาก ก็มักจะชอบมีความคิดที่ว่า ความเศร้า ความกลัว ความผิดเป็นสิ่งที่ไม่ดี และไม่ควรที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แต่เราก็จะต้องไม่ลืมเช่นเดียวกัน ว่าในโลกใบนี้นั้น ไม่มีใครที่จะเพอร์เฟกต์ไปเสียทุกอย่าง ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยทำอะไรที่ผิดพลาด และไม่เคยมีใครที่จะไม่เคยมีความกลัวกับอะไรเลย ก็ขอให้ได้คิดว่า ตัวของเราเองนี้ก็เป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่มีความรู้สึกเช่นปุถุชนคนทั่วไป ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือการที่เอาความรู้สึกที่ไม่ดีต่างๆเหล่านั้น ไปเป็นบทเรียนเพื่อที่จะทำให้เราได้พัฒนาตัวเองต่อไป อย่าไปเครียดว่าทำไมเราต้องผิด ทำไมเราต้องกลัว ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปผลักไสอาการเหล่านี้ เราสามารถที่จะรับมันเอาไว้ได้ แต่ก็ต้องรู้จักวางมันไว้ให้ถูกที่ถูกทาง สิ่งเหล่านี้ในบางทีนั้นมันก็อาจจะมีประโยชน์ และก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นได้ ถ้าเรารู้จักที่จะทำความเข้าใจและปล่อยวางมันได้ครับ และในข้อสุดท้ายก็คือการเลิกเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งกับการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นั้น ก็คือการที่ตัวของเรานี้จะต้องหมั่นฝึกตัวเอง ให้เป็นคนที่มีความคิดที่ดี พูดดี และทำดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นก็จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ ที่จะส่งผลให้ตัวเรานี้ มีพลังที่จะดึงดูดในสิ่งที่ดีๆ ให้ได้เข้ามาในชีวิตของเรา หากว่าเรามีความโกรธหรือมีความแค้นต่อใคร สิ่งที่เราควรที่จะทำให้ดีที่สุดก็คือการให้อภัย ก็เพราะว่าการให้อภัยนี้ก็จะเปลี่ยนจากความโกรธความเครียดแค้นให้เป็นความคิดที่ดีเป็นความคิดในด้านบวก และก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้น ก็ขออย่าได้ไปมีความคิดแค้นโกรธเกลียดต่อผู้หนึ่งผู้ใดเลยนะครับ เพราะถึงแม้ว่าเราจะคิดไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา เขาก็ไม่ได้มามีความทุกข์ใจกับเราเลยแม้แต่น้อย ก็เอาเป็นว่าหากเมื่อเรามีความโกรธเกิดขึ้นในใจแล้ว ก็สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเขาไปเลยก็เป็นการดีเช่นกันครับ ทำเช่นนี้ก็อาจจะมีส่วนไปช่วยให้เราควบคุมความโกรธไม่ให้เกิดขึ้นตั้งแต่แรกได้ ก็ลองนำไปทดลองทำกันดูครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นำมาให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณากัน เพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้รู้จักกับการปล่อยวาง และก็อยากจะขอฝากกันเอาไว้ ว่าเมื่อเรารู้สึกว่า กำลังมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกเครียด ก็ลองไม่คิดอะไรแย่ๆลองวางมันลงเสียบ้างก็เพราะว่าชีวิตของเรานี้ มีอะไรต่ออะไรให้เราได้ทำอีกมากมาย มากเสียกว่าการที่เอาเวลามาเครียดกับสิ่งที่ได้ทำผิดพลาด ที่อาจจะส่งผลทำให้เราท้อถอยดังนั้นแล้วก็ลองมองข้ามสิ่งที่ผิดพลาดเหล่านั้นไป และก็ให้ขอบคุณกับสิ่งที่ดีๆที่ยังเหลืออยู่ในชีวิตของเรานี้ ด้วยการรู้จักปล่อยวางจะเป็นการดีกว่าครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้สนุกกับการหาความสุขให้ตนเองในแบบง่ายๆก็คือการยิ้มให้ได้ในทุกๆวัน เมื่อมองฟ้าก็ให้เป็นฟ้า และมีปัญญาสามารถที่จะเปลี่ยนโลกแห่งนี้ให้เป็นสวนดอกไม้แห่งชีวิตได้สำเร็จกันทุกคนครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอกับท่านผู้ฟังไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่าน เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยะธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อสามารถรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ